สวัสดีเด้อพี่น้องสุขูสุคนพี่น้องป้องปายผู้ติดตาม สุดเล่าประตูใช่พี่น้องฝนกระตกกำลังหัวตะหยุดพี่น้องเลี้ยนหน่อยๆ เลี้ยนลูกมันปอกแป๊กปอกแป๊กฟ้ากันยังหองตั้งตั้งอยู่นะพี่น้องเนาะ เสียงธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยเล่าประตูใช่เลยถึงเวลาแล้วหยุดไว้แล้วพี่น้อง เสียงฟ้าห้องก็อยู่คนละหมองดอกเป็นเสียงธรรมศาสตร์เข้าไปนำพี่น้องเลย ตึงตั้งตึงตั้ง เสียงฟ้าห้องพี่น้อง ฟังเสียงฟ้าเสียงฝนที่สิรอก มีฝนนำมีฟ้านำเนาะพี่น้องเนาะมันจังเป็นธรรมชาติแม่นว่า มีแดดมีฟ้ามีฝนมีครึ้ม มีมนเนาะเป็นธรรมชาติดี อย่างนี้ก็ เสียงฟ้าหยุดไปแล้วยังจะฝนพี่น้องหน่อยๆปอกแป๊กปอกแป๊กจริง เอาไปเบิ่งตรงไห้ตรงหน้ากันเนาะ เดี๋ยวจังไปเบิ่งสุดลาวประตูชัย แต่มันแตกคือมันจังไรบุแตกอยู่นี่แค่อีพี่น้องลาวประตูชัยว่ามันได้หนึ่งให้ได้สองนี่นี่แค่อีแตก จังเข้าไปเบิ่งกันได้อพี่น้องเด้อมันแตกจังไรจังไรก็ได้เดี๋ยวนี้เบิ่ง ตรงไห้ตรงหน้าเสียงฟ้าเสียงฝนไปก่อน เอามันก็สิได้ยินเสียงฝนปอแปะปอแปะอยู่คือเก่าหั่นล่ะเพราะว่า ฝนมันฝนบ่ทันหยุดเนาะพี่น้องเนาะเอาวานี้ไปเบิ่ง ลาวประตูชัยก่อนเลยต่อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขูสุคนผู้ติดตาม สุดลาวประตูชัยพี่น้องมาแล้วลาวประตูชัยมาตองหมดแล้ว ขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยบ่ เดินบ่สุดเลยพี่น้องสุดลาวประตูชัย สุดลาวประตูชัยเลย ได้เข้า ก็ไม่ได้สองหลุดหรอกพี่น้อง ได้สองหลุดอยู่ เขาสองหลุดอยู่ดอก บ่แม่นบ่แม่นเขาบ่เขาพี่น้องหลุดไปได้รูดเดียว รูดเดียวมีเสียงฟ้าเสียง ห้องแน่คือครึ่งข้างแน่จะน้อยเด้อพี่น้องเป็นเสียงธรรมชาติดอก มันได้ปล่อยมาแล้วก็เลยเอาไปรอดเอาไปน้ำกันนี่ล่ะพี่น้องเสียง ของธรรมชาติดอก เราประตูใส่มื้อวานนี่ มื้อเช้านี่ วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ หลุดไปลาวประตูชัยก็หลุดไป ลาวสันติภาพ ก็หลุดไป เขาอยู่หลักร้อยเก่าเขาอยู่หลักร้อยพี่น้องสันติภาพ แล้วก็มาประชาชนลาว ก็หลุดไป มาลาวเอกตาพี่น้อง วิ่งเด่นศูนย์ล่องแปดได้แปดอยู่พี่น้อง ได้หนึ่งแปดลูดได้ได้คู่เดียวได้ชุดเดียวนี่ล่ะพี่น้อง ของสุดลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มา มีเคอี เศร้าก็หลุดไป แล้วมานี่เคเออนี่เคอีวีพีหลุดไปนี่เคอีเศร้ามา ก็เลยมานี่เคอีเศร้า ก็หลุดไปว่ามันหลุดหลุดบ่พี่น้องมีแค่อีเสา มีแค่อีเสาก็หลุด หลุด ทุกอย่างเลยพี่น้องได้อันเดียว คือ สุด เอ เอกตาอันเดียวพี่น้องอาบานนี้มาเบิ่งบ่บอกหลายใหญ่ห่าง พี่น้อง แต่กู้ขึ้นให้พี่น้องเนาะกู้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อกู้ขึ้นมื้ออื่นเช้าละ กู้แล้ว หลุดหลายโพด ลาวประตูชัย วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหก สิบแปดจับคู่ สี่ศูนย์ เก้าสามมีเสียงฟ้าเสียงฝนนำเด้อพี่น้องเด้อเอานำกันไปเลย ไม่ได้ตั้งท่าแล้วหยุดบ่ได้แล้ว สามหกฟังนำกันไปจังซี่ละ สามหก วิ่ง สามหก วิ่งสามหก สามหกกลมสามหก ล่องเอ้ย เด่นสามหกไหม สามหกกลมสามหกล่องเก้าสามล่องศูนย์ล่องสี่ศูนย์ คู่วิ่งเด่นสามล่องหก ลาวสันติภาพ ลาว สันติภาพ จับคู่ หกศูนย์ หกเจ็ด หกเจ็ดแปดหก วิ่ง วิ่ง หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ล่องหกศูนย์ ล่องแปดหก คู่วิ่ง เด่น หกล่องเจ็ด ภาษาชนลาว ซาชนลาวจับคู่ สองสาม สามสี่ ห้าสี่ วิ่ง สามสี่ เสียงฟ้าพี่น้องเสียงฟ้าว่ามันเสียงแนวอื่นดอก เสียงฟ้าห้องเสียงฟ้าห้องสามสี่วิ่ง สามสี่กลม ธรรมชาติขนาดเลยพี่น้องเลย สองสามล่อง ห้าสี่ล่อง วิ่ง เด่นสามล่องสี่ ลาวเอกตา เอกตา ถ้า จับคู่ สี่เก้า เจ็ดสี่ หกห้า บ่เห็นพี่น้องก็ยับขึ้นไป หกห้าวิ่ง วิ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสี่วิ่ง กลมเจ็ดสี่ ล่อง สี่เก้าล่องหกห้า วิ่งเด่นเจ็ดล่องสี่ ลาว อุตตาไปแล้วนี่แค่อีบ้านนี้ ญี่ปุ่นพี่น้องลาวพ้นไปแล้ว ญี่ปุ่นญี่ปุ่น นี่เคอี นี่เคอี วี ไอ พี นี่เคอีเศร้าอันเดียวกันนั่นแหละพี่น้องเบิ่งเอา อยู่นี่ละ อันนี้ขึ้นก้อน วี ไอ พี มี วี ไอ พี นำนี่ขึ้นก้อน อันเศร้านำหลัง จับคู่ สี่ห้า หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง หกเจ็ดวิ่ง หกเจ็ดกลม สี่หาล่อง คู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด นี่เคอี มื้อเช้า จับคู่ ห้าสาม หกสาม วิ่ง หกสาม วิ่งหกสาม กลมหกสาม ล่องหาสาม คู่วิ่งเด่นสามล่องหก แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้องมื้อ ตื่นเช้าพี่น้อง ลาวประตูชัยวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ สี่ศูนย์ เก้าสาม สามหก วิ่งสามหกกลมสามหก ล่องสี่ศูนย์ล่องเก้าสามคู่วิ่งเล่นสามล่องหก ลาวสันติภาพหกศูนย์หกเจ็ด แปดหกวิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องหกศูนย์ล่องแปดหก คู่วิ่งเล่นหกล่องเจ็ด ประชาชนลาว สองสามสามสี่ ห้าสี่วิ่ง สามสี่กลมสามสี่ล่องสองสามล่องห้าสี่คู่วิ่งเด่นสามล่องสี่ ลาเวกตาสี่เก้า เจ็ดสี่ หกห้าวิ่งเจ็ดสี่กลมเจ็ดสี่ล่องสี่เก้าล่องหกห้าคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องสี่ นี่เคอี วี ไอ พี สี่ห้าหกเจ็ดวิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องสี่ห้าคู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด นี่เคอีเสาห้าสามหกสาม วิ่งหกสามกลมหกสามล่องห้าสามคู่วิ่งเด่นสามล่องหกเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆกัน ร่ำรวยร่ำรวยกันเงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องทุกผู้ทุกคน ครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกผู้ทุกคนนั่นละ พอกันอีกวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา ผลลาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี